สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูติ๊ก ห้องเรียนภาษาไทย คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้คำว่า สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ คำว่าสวัสดี เป็นคำกล่าวทักทาย เมื่อเจอกันนะคะ ประเพณีไทยเรานั้นใช้คำว่าสวัสดีเป็นคำกล่าวทักทาย เช่น เด็กๆเจอคุณครูอยู่หน้าโรงเรียน เด็กๆก็ยกมือไหว้ แล้วกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หรือเด็กๆเจอเพื่อนของคุณแม่ เจอญาติผู้ใหญ่ เจอเพื่อน เด็กๆก็สามารถใช้คำว่า สวัสดี เป็นคำกล่าวทักทายได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณ เป็นคำกล่าวที่เรากล่าวแก่บุคคลที่ช่วยเหลือเรา ทำอะไรให้เรา หรือให้สิ่งของแก่เราด้วยเช่นกันนะคะ เช่น คุณครูให้หนังสือ สมุด ดินสอแก่นักเรียน นักเรียนก็ยกมือไหว้และกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ หรือคุณพ่อคุณแม่ พี่หรือญาติผู้ใหญ่นะคะ ให้ขนม ซื้อของให้เรา เราก็กล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ขอโทษ เป็นคำกล่าวที่เราใช้เมื่อเราแสดงออกในสิ่งที่ไม่ดี หรือทำความผิดนะคะ เช่น นักเรียนวิ่งไป แล้วเกิดไปชนเพื่อนล้มขึ้นมาโดยที่นักเรียนเองก็ไม่ได้ตั้งใจ นักเรียนก็กล่าวคำว่าขอโทษ ซึ่งจะทำให้เพื่อนคนนั้นนะคะ รู้สึกว่า อ่ะ ไม่เป็นอะไร แต่ถ้านักเรียนไม่ได้กล่าวอะไรเลยเนี่ย เพื่อนก็รู้สึก รู้สึกไม่ดีนะคะ การกล่าวคำว่าขอโทษจึงทำให้รู้สึกดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยค่ะ คำว่าสวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ เป็นคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ครูติ๊กคิดว่าเด็กๆทุกคนเคยใช้คำเหล่านี้ในแต่ละสถานการณ์อยู่แล้ว ซึ่งจะมากน้อยต่างกัน แล้วแต่การกระทำหรือเหตุการณ์ที่เราทำ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ครูติ๊กก็มีงานให้เด็กๆเหมือนเช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด ส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ